ราคาของ Floki Inu อาจระเบิดในระยะเวลาอันใกล้หลังจากที่ Elon Musk ทิ้งการปั่นราคาของ Dogecoin แล้วหันมาสนใจเหรียญ Floki Inu แทนเกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับวันนี้ทาง CoinEx สปอนเซอร์หลักของช่องเรามีกิจกรรมดีๆฉลองเทศกาลสงกรานต์แชร์ความสุขของคุณผ่านแพลตฟอร์ม Twitter เพียงคุณกดไลค์คอมเมนต์แชร์และติดตาม CoinExThailand จับรางวัลผู้โชคดีสิบคนรางวัลรวมแล้วมูลค่ากว่า สองพัน ซี อี ที เพียงคุณกดแชร์รูปภาพสงกรานต์ติดแฮชแท็ก CoinEx สงกรานต์อันดับภาพที่มียอดไลค์และคอมเมนต์มากที่สุดรับรางวัลไปเลยด่วน สิบสี่ถึงยี่สิบ เมษายนนี้ ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดบน Twitter ของ Elon Musk ซี อี โอ ของ Tesla และ SpaceX เจ้าของ Twitter ได้เลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ shiba inu ของเขาที่มีชื่อว่าโฟกี้โดยพูดติดตลกว่าสุนัขตัวนี้ครอบครอง Twitter แล้วเป็นที่ทราบกันดีว่าเขามีอิทธิพลต่อตลาดคริปโตเคอเรนซีเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโทเค็นมีมความคิดเห็นของมันมักจะมีผลกระทบอย่างมากต่อราคาของเหรียญที่เกี่ยวข้องกับเขา แต่อย่างไรก็ตามในครั้งนี้ปฏิกิริยาจากสกุลเงินดิจิตอล Floki Inu ยังคงเงียบเหงาอย่างน่าประหลาดใจ Floki Inu เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ใช้มีมซึ่งมักจะตอบสนองต่อทวิตและความคิดเห็นของ Elon Musk ในอดีตได้ส่งผลให้ราคามีการเคลื่อนไหวอย่างมากในกรณีนี้โฟกี้เห็นการฟื้นตัวขึ้นมาแค่เพียงเล็กน้อยตามคำพูดของ Elon Musk ซึ่งสร้างรูปแบบการกลับตัวของแท่งเทียนที่ด้านล่างของแนวโน้มราคาขาลงในท้องถิ่นการตอบสนองนี้บ่งชี้ว่าตลาดอาจไม่ได้รับอิทธิพลจากทวิตของ Elon Musk อย่างที่เคยเป็นอย่างน้อยก็เกี่ยวกับทิศทางราคาของโทเค็น Floki Inu เป็นไปได้ว่าการขาดโมเมนตัมของราคาในโฟกี้ตามความคิดเห็นของมันอาจมีเหตุผลมาจากหลายปัจจัยเช่นสภาวะตลาดหรือความเชื่อมั่นที่เปลี่ยนไปของนักลงทุนนอกจากนี้การเติบโตของตลาดคริปโตเคอเรนซีอาจส่งผลให้บุคคลที่มีชื่อเสียงเช่นมันมีอิทธิพลลดลงต่อทิศทางราคาของโทเค็นมีมโดยในบทสัมภาษณ์ล่าสุดของ Elon Musk บน Twitter ได้กล่าวถึงสุนัขของเขาอย่าง Floki Inu แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบให้ราคาคริปโตเคอเรนซี Floki Inu มีนัยสำคัญแต่อย่างใดการตอบสนองที่ชัดเจนนี้อาจบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดที่อ่อนไหวต่อความคิดเห็นของมันเกี่ยวกับโทเค็นมีมหรืออาจเป็นสภาวะถดถอยของสภาวะตลาดที่กว้างขึ้นและความเชื่อมั่นของนักลงทุนและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Floki Inu ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด CoinEx ตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สามสามหกศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบไป สาม จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันข้อมูลไว้ได้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ